กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณ maintain สุขภาพของคุณใครที่ป่วยบ่อยเป็นโรคหนักๆนี้ก็ทานได้นะคะเพราะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะมีพลูคาวสารสกัดจากธรรมชาติและก็เกอร์ซิตินนะคะที่จะไปดูแลเซลล์ผนังเซลล์ต่างๆให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกับทาง call center ของเรานะคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราจัดโปรให้คุณผู้ชมนะคะเพราะตัวนี้เป็นสินค้าพรีเมียมนะคะแล้วก็มียอดสั่งซื้อเยอะมากๆอันหนึ่งของบริษัทนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคุณผู้ชมนะคะราคากล่องละ 2,500 บาทซื้อ2กล่องจริงๆราคาปกติมันต้อง 5,000 บาทลดพิเศษเหลือเพียง 4,500 บาท 090-089-9996 090-089-9996 นะคะนึกถึงสุขภาพดีๆให้นึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ค่ะนะคะ อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงปิดท้ายรายการของเรานะคะในช่วงท้ายนะคุณผู้ชมขานะคะ ก็มีข่าวของนี่เลยคุณผู้ชมนะคะ งงในงงนะคะหนึ่งบางปูพลิกลิ้นไม่ใช่นักร้องโลก2ใบกูว่าละ มันก่อนกูเห็นลงทีวีพูสรุปสุดท้ายไม่ใช่นางนะคะทำเอาหลายคนจับจ้องเกี่ยวกับประเด็นนะคะฉาวสนั่นโลกออนไลน์นะคะของนักร้องลูกทุ่งสาวโลก2ใบนะคะจนรถไฟชนกันปะทะเดือดนะคะถึงขั้นต้องเอาปืนจ่อหัวก่อนจะมีชื่อของนักร้องเนี่ยอย่างจ๊ะนงผณีบ้างล่ะนะคะ ที่พาดพิงจนจ๊ะนี่เขาป่วยเลยแล้วจ๊ะเขาออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่หนูนะคะต่อมานี่ก็เป็นหนึ่งบางปูนะคะดารานักแสดงสาวนะคะเขาบอกว่าได้ออกมายอมรับว่าตัวเองนี่นะคะคือนักร้องโลก2ใบนะว่าทุกคนเนี่ยทุกคนขาหนึ่งขอละค่ะนะคะยกมือไหว้ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปว่าพี่จ๊ะนะคะพี่จ๊ะร้องไห้สงสารพี่จ๊ะมากจริงๆนะคะจริงๆหนึ่งเนี่ยออกมายอมรับก็ได้ว่านักร้องโลก2ใบเนี่ยคือหนึ่งนะคะแต่ข่าวออกมาเนี่ยมันผิดพลาดพอดีไม่ได้ นะคะนิดนึงนะคะจริงๆแล้ว22นะคะจริงๆไม่ใช่อะไรทั้งหมด22ใบมีโลก22ใบเหรอ อ๋อเหรอ ก็ไม่ต้องไปว่าใครแล้วนะคะค่อยโอ๊ยอันนี้ฉันว่าอะไรเด็กคนนี้งงจากนั้นเนี่ยไม่นานหนึ่งบางปูก็ออกมาเคลื่อนไหวกับการโพสต์คลิปชี้แจงอีกครั้งว่าหนึ่งนี่นะคะไม่แน่ใจว่าจะใช่คนในข่าวไหมฉันว่า จะอ่านต่อไปไหมแม่คนนี้เพอเจอไปเรื่อยแล้วนะเพราะนะในข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งแต่หนึ่งเนี่ยเป็นนักร้องสตริงค่ะเอาแล้วมึงไม่รู้ตัวแล้วเขาบอกเป็นนักร้องลูกทุ่งอีจ้าก็เป็นนักร้องลูกทุ่ง จ้าก็เป็นนักร้องลูกทุ่งลูก จ้าก็ไปถามลำยงลำไยเขาก็บอกไม่ใช่เขาจ้ามันไม่ใช่มันก็บอกเลยมันเครียดจนต้องกินยาแพนิคไปแล้วอะ แล้วเด็กคนนี้เป็นอะไรอะอยากดังเหรอ นะคะเพราะว่าในข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งแต่จ้าเป็นนักร้องสตริงนะคะป๊อปร็อกเอ้า งงกับชีวิตเลยไม่รู้ว่าเป็นนักร้องคนไหนเอ้า และในข่าวเนี่ยบอกว่านักร้องถูกปืนตบหัวซึ่งก็ยอมรับว่าตนเนี่ยมีแฟนเป็นตำรวจเอ้า แฟนตำรวจด้วยแล้วตำรวจเอาปืนตบอีกเหรอแต่ไม่เคยใช้ปืนตบนะคะใช้อะไรตบลูก <laughs> แต่ด้วยความที่ตัวเนี่ยไม่ได้แต่งงาน ไปมั่วแล้วลูกขอข้ามข่าวนี้ไหม <laughs> พี่ว่าน้องคนนี้เราต้อง หยุดนำเสนอนะ ดูแปลกๆป่วยๆนะ ลิซ่าแล้วกันนะคะโผล่นะคะดูบอลงานนี้นะคะเฟรเดริกนะคะไปด้วยนะคะทำเอาข่าวอะไรอะเดชสะพัดกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นประเด็นฮือฮาไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะสำหรับภาพของซุปเปอร์สตาร์สาวลิซ่าวง blackpink นะคะโผล่เชียร์นะคะแบบติดชิดขอบสนามนะคะ อะไรอะ สนามเหรอ อะไรอะเกมเหรอเชียร์บอลเหรอคู่ระหว่างปารีเซียงนะคะ โอ้โหมึงให้กูอ่านทีมฟุตบอลด้วยเนาะไม่ใช่นางงามด้วยนะปารีเซียงแซงต์แชร์แมงนะคะ <laughs> กับทีมนิวคาสเซิลนะคะยูไนเต็ดนะคะดีนะคะสมัยก่อนน้องชายมันดู ตอนหลับๆตื่นๆก็คือเคยได้ยินมาบ้างนะคะปารีเซียงแซงต์แชร์แมงนะคะกับ นี่อะไรนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะน้องชายมันชอบเปิดบอลดูไงดึกๆกระเทยก็นอนกับน้องไงกูก็เลยได้ยินเสียงไงอ๋อมันเรียกปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะที่เธอออกมาพร้อมกับเฟเดริกนะคะอาโนนักธุรกิจหนุ่มนะคะทายาทมหาเศรษฐีนะคะที่มีข่าวลือว่ากำลังคบหาดูใจนะคะมาชมฟุตบอลในนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะอ๋อหล่อเชียวนะคะแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้นั่งด้วยกันนะคะแต่ก็อยู่ในโซนเดียวกันนะคะเพราะโซนไฮโซอะค่ะลูกขานะคะแต่การปรากฏตัวครั้งนั้นนะคะก็เป็นเรื่องตอกย้ำกับข่าวลือว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันและยังไม่ได้มีการเลิกลากันอย่างใดอย่างแน่นอนนะคะลิซ่าและก็เฟเดริกเนี่ยเป็นข่าวให้ทุกคนจับตามองถึงความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแม้ทั้งคู่จะปรากฏตัวร่วมกันอยู่บ่อยๆแต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่เคยออกมายืนยันความสัมพันธ์แต่อย่างใดงานนี้ทำให้เหล่าหลายคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยก็ต่างจะก็เกิดอาการตื่นเต้นนะว่าเอ๊ะจะยังไงกันแน่สรุปจะคบหรือไม่คบหรือว่ายังไงกันแน่นะคุณผู้ชมขานะคะก็รอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมแต่ว่านั่งคนละที่นะคะเพราะว่า เฟเดริกเนี่ยเขาคบอยู่กับคุณแม่นะคะคุณแม่เต๋าเนี่ยนะคะแต่คุณแม่เต๋าไม่อยากเปิดตัวนะเพราะว่ากลัวตีนนักฟุตบอลค่ะนะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ NK เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะคะมีพลูคาวและก็เคอร์ซิตินสารสกัดจากธรรมชาติที่จะไปดูแลเซลล์เสื่อมสภาพของเราให้กลับมาฟื้นและก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหา call center ของเรานะคุณผู้ชมนะคะ1กล่องมี60แคปซูล กินเช้ากับ ตอนเย็นนะคะครั้งละ1เม็ดกล่องละ 2,500 บาท 2 กล่อง 5,000 ไม่ขายขายเพียง 4,500 บาทนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 นึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพชั้นดีให้นึกถึง MK ค่ะนะคะ อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ